โอมเอ
สวัสดีครับ ผมอัสดาครับ
ผมเจเร่ครับ
ผมบีมครับ
วันนี้นะครับพวกเราสามคนก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ ตามพวกเรามาเลยครับ
ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมีผู้พาเราเยี่ยมชมนะครับ ก็คือพี่ยุทธพิชัยครับขอเชิญพี่ยุทธพิชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธพิชัยครับ วันนี้เราจะเริ่ม ส่วนไหนก่อนครับพี่
วันนี้ก็จะพาน้องๆทุกคนเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมา ซึ่งตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในส่วนแรกคือเป็นส่วนต้นกำเนิดของอารยธรรมเดี๋ยวจะพาน้องๆทุกคนไปชมกัน
ไปชมกันเลยครับ
ต้นกำเนิดอารยธรรม จากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่า ต้นกำเนิดแห่งอารยธรรมของชาวโคราช เริ่มแรกในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการเร่ร่อน ล่าสัตว์เก็บของป่า จนถึงช่วง สี่พันห้าร้อย ปีก่อน ก็เริ่มพัฒนาขึ้นอย่างเด่นชัด ด้วยการตั้งถิ่นฐานบ้านช่องเป็นหลักแหล่ง รู้จักทำการเกษตรอย่างง่ายๆ คือการปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ ใช้ภาชนะดินเผา ต่อมาราว สามพันห้าร้อย ปีก่อน เริ่มรู้จักพัฒนาเครื่องใช้ จากโลหะผสมที่เรียกว่าสำริด จนกระทั่งเมื่อ สามพัน ปีก่อน เริ่มมีการถลุงเหล็ก ทำเครื่องมือเครื่องใช้ บ้านเมืองยุคนี้เจริญเติบโตขึ้น บางกลุ่มรวมตัวกันเกิดขึ้นเป็นนครรัฐ สมัยทวารวดี เชื่อกันว่าวัฒนธรรมทวารวดีเจริญขึ้น และมีศูนย์กลางอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำภาคกลางของไทย คงจะแพร่หลายไปยังแถบอีสาน ทั้งในลุ่มแม่น้ำมูลและลุ่มแม่น้ำชีตอนล่าง ผ่านการเผยแพร่พุทธศาสนา ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญจากเดิมที่ไม่มีการนับถือศาสนา มาเป็นบ้านเมืองที่ยอมรับนับถือศาสนา และสร้างสรรค์งานศิลปกรรม สมัยลพบุรี วัฒนธรรมขอมได้แผ่อิทธิพลมายังภาคอีสาน ส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงอย่างมากในช่วงสมัยลพบุรี ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านศิลปกรรม และวัฒนธรรมทางความเชื่อ ที่เกี่ยวเนื่องในศาสนาฮินดู ผสมผสานกับพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ซึ่งสะท้อนอยู่ในโบราณสถานที่ได้รับแบบอย่างจากวัฒนธรรมขอม ที่สำคัญได้แก่ แบบแผนการสร้างเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยม การสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าบาราย ศาสนสถานขนาดใหญ่ในรูปแบบปราสาทหิน เครื่องปั้นดินเผาแบบขอมเป็นต้น สมัยอยุธยา เมืองนครราชสีมาในสมัยอยุธยามีฐานะเป็นเมืองชั้นโท ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเป็นฉนวนป้องกันการรุกรานของเขมร ลาว ยวน และเป็นหัวเมืองใหญ่ ควบคุมเขมรป่าดงที่ขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันสองร้อยห้า สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเมืองสำคัญอยู่บริเวณชายพระราชอาณาจักรทางภาคอีสาน ให้มีป้อมปราการเพื่อปกป้องการลุกรานจากข้าศึก สมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัตนโกสินทร์ เมืองนครราชสีมามีฐานะเป็นเมืองสำคัญในด้านการทหาร การปกครอง ในรัชสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โปรดเกล้าให้เมืองนครราชสีมามีฐานะเป็นเมืองเอก เจ้าเมืองมีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยา ให้ปกครองเมืองเขมรป่าดง และหัวเมืองตอนในภาคอีสาน มหานครแห่งอีสาน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเริ่มปฏิรูปการปกครองจัดหัวเมืองเป็นมณฑลเทศาภิบาล และเมืองนครราชสีมาก็ยังเป็นฐานกำลังในการรักษาอำนาจการปกครองของส่วนกลาง และยังใช้เมืองนครราชสีมาเป็นแหล่งยุทธศาสตร์ทางทหาร ยิ่งไปกว่านั้น นครราชสีมายังเป็นตัวอย่างของการยอมรับอำนาจของรัฐบาลกลาง ได้อย่างผสมผสานกลมกลืนในทางสังคม และทางวัฒนธรรมของชาวกรุงเทพและชาวอีสานอีกด้วย จุดเปลี่ยนสำคัญของการคมนาคมขนส่งและเดินทางไกล คือการสร้างรถไฟสายแรกของประเทศไทย เริ่มต้นจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา ระยะทาง สองร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร มหานครแห่งการกีฬา จังหวัดนครราชสีมา ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกม และอาเซียนพาราเกม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นับเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เมืองนครราชสีมา พัฒนาไปสู่การเป็นมหานครแห่งการกีฬา ของดีเมืองโคราช เป็นส่วนจัดนิทรรศการกึ่งหมุนเวียน ได้คัดเลือกเนื้อหาที่เป็นของดีเมืองโคราช จากคำขวัญในอดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อนำเสนอให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้รู้จักว่า โคราชมีของดีอีกมากมาย ที่ได้รับการกล่าวขวัญในอดีต ทั้งมวยโคราช ผ้าหางกระรอก รถสามล้อถีบ ลำโทนโคราช และเพลงโคราช
ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการ เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมาครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ยุทธพิชัยมากๆเลยนะครับที่พาพวกเราเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับสำหรับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจที่อยากศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองนครราชสีมานะครับก็ขอเรียนเชิญชม พิพิธภัณฑ์เมืองนครราชสีมานะครับที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนแล้วก็พี่ยุทธวิชัยก็ขอ อำลาท่านผู้ชมนะครับไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ถ้าใครมาโคราชเรายินดีต้อนรับ